ได้ไม่เยอะหรอกครับไม่ถึงชั่วโมง
โอ้
ไม่ถึง30 นาที
อุ้ยหมอตะกรับครับใสงามๆ2 ตัวโล3 ตัวโลครับ โอ้ยกินเข้าลึกครับ กินเข้าลึกอีกแล้ว ตัวนี้กินเข้าลึกอีกแล้ว หันหน้ามาทางนี้ วันนี้เป็นวันที่2เมื่อวาน <laughs> หนีฝนครับ เก็บรายละเอียดไม่ค่อยดี วันนี้มาซ้ำหมายเดิมครับทุกคนครับ เมื่อวานหนีฝนแต่ว่าหนีฝนก็ได้ประมาณสัก 2-3 โล อ่ะหมายยังเป็นหมายเดิมครับ ตรงนี้ เป็นป่าไมยราบเป็นวะดิ
ไมยราบ
ไมยราบ หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ราบทั้งหมดนี่ถ้าใครขวัญอ่อนนะตอนกลางคืนนะ เข้าตรงนี้ไม่ได้เลยนะเพราะว่าโอ้โหเสียงตุ้มตามตุ้มตามไอ้ช่อนทั้งนั้นแล้วชะโดชะโด ขึ้นน้ำกันโอ้ยน้ำเดือดเลยครับกลางคืนครับอ่ะ เบ็ดขวดเหมือนเดิมเบ็ดขวดเหมือนเดิมครับ วันนี้เข้าหมายปลาหมอตะกรับเหมือนเดิม ไปแล้ว เรียบร้อย แจ๋ว ครับแจ๋วครับแจ๋วครับ
กินยังไงได้อีก
ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
อยู่ทางใจว่า
เอาเลยสับครับสับ โอ้ยอยู่บ่เนาะ บ่อยู่บ่จอย บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่ สายเอ็นแลนมันก็แม่นป่ากินตัวเนาะ หนักมืออยู่ครับ หนักครับหนักหนักหนักมือตึงมืออยู่ฮึบมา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  อุ้ยอู้ เขาต่อซะแล้วเขาต่อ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 
ขาวเอา
เขาต่อ เขาต่อ เขาต่ออู้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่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  นี่ หนึ่งตัวอีกแล้วมาอีกแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยว โอ้ยกินเข้าลึกครับ กินเข้าลึกอีกแล้ว ตัวนี้กินเข้าลึกอีกแล้ว จำสายเลย
เอามาเอามานี่
ขวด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  <laughs> โอ้ย
บ่ใหญ่บ่ใหญ่
ไงวะ เฮ้ย ย่างมวนเลยเฮ้ยเจ๋ว
เตอร์ป่ะนี่
เปิดตัวนั่นบักไงดินั่น
โอ้เดี๋ยวแต่บัตเตอร์มีเนี่
โอ้ยใส่ยกตัวบ้างนะไล่ออกบัตเตอร์เลย
ยมึงเห็น
บักไงเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ตกกุ้งฝอยครับ
ไม่เอาแล้วปลา
ตกปลาหมอตะกรับโอ้อย่างมันเลยครับทุกคนครับ <laughs> นั่งแป๊บเดียวได้ติดกิโลเลยกิโล2 กิโลเลย แจ๋วเลย เบ็ดขวดครับเบ็ดขวด
ไปใส่ละ
อยู่ปะอยู่ปะ อยู่ปะอยู่ปะ โอ้ย เหยื่อมันตัวน้อยเหยื่อมันหลุด โมโมโม เหยื่อจะเป็นกุ้งฝอยครับส่วนเบ็ดก็ใช้ <laughs> ขวดครับขวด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  <laughs> สองขวดเอาแทบไม่ทัน <laughs> ปลาหมอตะกรับใสสวยครับใสสวย นี่ โอ้ยเสียดายเสียดายกุ้งมันตายครับทุกคนครับ กุ้งมันตายกุ้งมันตายพอกุ้งตายแล้วมันเกี่ยวตะขอเบ็ดยากครับ
นี่แต่ไม่เยอะหรอกครับไม่ถึงชั่วโมง
โอ้
ไม่ถึง30 นาที
ยหมอตะกรับครับใสงามๆ2 ตัวโล3 ตัวโลครับ ไม่ได้อ่อยไม่ได้ทำอะไรเลยครับเข้าหมายมาก็เกี่ยวกุ้ง หมายสดๆเบ็ดใช้เบ็ดเบอร์9ถึง10ได้สบายเลยครับอย่าใช้เบอร์เล็กชินุ1ผมใช้พอเวลาเขากินแล้วก็กลืนเนาะกลืนแล้วปลดตะขอเบ็ดยากครับใช้เบ็ดตาใหญ่ไว้เลยครับกินครับไม่มีระแวงครับ รอสักครู่
ถึงสวยแล้วครับ เรียบร้อย ตึงเปี้ย
เรียบร้อย